แต่ล่าสุดเนี่ยป๊ายปาย
ค่ะ
โอริโอ้ รับบทเป็นคุณหมอท่านหนึ่ง
อืม ว้าว
ในซีรีส์ยูริเรื่องใหม่ของเราโอ้โหคุณผู้ชม
เออ
คุณหมอคะช่วยมาตรวจร่างกายหนูหน่อยค่ะ
อืม
เนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะคนไข้คนแรกใครรู้ไหมก็นุ๊ก ธนดลไงคะ ก่อนหน้านี้นุ๊กเขาป่วยเป็นภูมิแพ้อย่างหนักเลยต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลป๊ายปายพอทราบเรื่องปุ๊บโอ้โหรีบบึ่งรถไปเยี่ยมเลยเสร็จจากตารางงานก็รีบไปเยี่ยมเลยค่ะเป็นหน่วยกำลังใจเคลื่อนที่
อืม ต้องไปเยี่ยมหน่อย อืม อ๋อ
เป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้ FC ของทั้งนุกและปายเนี่ยมันใจฟูไงพี่แจ๊ค ซึ่งตอนนี้นะคะนุกอาการดีขึ้นนะพร้อมลุยงานต่อแล้วแม่แจ๊กกะรีนก็เลยขอไปล้วงความลับจากป๊ายปายหน่อยมียาดีอะไรทำไมนุกเนี่ยถึงหายเร็วขนาดนี้
นี่ไง
ทีแรกเขานอนจมเขานอนป่วยนอนอยู่กับคนไม่มีแรง
แล้วพอเราไปเยี่ยมปรากฏว่า
ปรากฏว่าเขาจะหนีออกจากโรงพยาบาลครับ
<laughs> เขาย่านเราบอก
เขาอาจจะอยากแล้วมั้ง
หมอแมนเขาแบบว่ามีกำลังใจไงหาย
อาจจะใช่
แอบไปสืบรู้มา
ป๊าดบอกได้มียาดีอะไรนะจ๊ะเพิ่นยานผี
จริงๆแล้ว <laughs>
เพิ่นก็เลยแบบรีบฟ้าวออกมาจากโรงพยาบาล
เข้าใจได้นะจริงๆอยู่โรงพยาบาลใครบอกว่าอยู่ห้องพิเศษแล้วมันสบายคุณผู้ชมบางทีมันเหงานะ
โอ้ยหันไปก็
อ๋อ
พวงมาลัยข้างเตียงแล้วนะ
<laughs> ไม่มีอันนั้นไม่ไหวนะคุณผู้ชมอ่ะ
ไม่ไหว